ทุกท่านครับ คือไม่ได้เล่น Pixel Gun 3D นานนะฮะ ซึ่งอยู่แคนกับพี่ส้มมาอยู่หลายวันหรือหลายเดือนหลายสัปดาห์แล้วนะฮะ หลายตลอดเวลานะครับ แต่ว่าต่อไปนี้ผมจะออกเป็นการชั่วคราว เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผมติดเกมอื่นครับ มันไม่มีเวลาว่างในการที่จะมาทำคลิปนะฮะ เพราะฉะนั้นผมขอออกก่อนนะครับ แล้วเราจะเจอกันอีกครั้งในโอกาสหน้านะครับ คือผมติดเกมอื่นนะครับ เพราะว่ามันมีสาเหตุว่าผมติดเกมอื่นนะฮะ โหกล่อง โห อะไรเนี่ย ไม่เอานะครับ ติดเกมอื่นครับ เพราะฉะนั้นมันไม่มีเวลามันมาเล่นนะ เพราะฉะนั้น ก็แต่ว่าผมจะเล่นอยู่ แต่ว่าว่างๆอาจจะมาเล่นก็ได้นะ เพราะว่ามันเครียด ผมก็เครียดอยู่นะครับว่า แต่ว่าไม่ได้เครียดเรื่องการเล่นหรอก แต่ว่ามันแคนวอลมันไม่เปิดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวถ้าหากว่ามันมีโอกาสไหนเนี่ยครับ หรือตอนไหนเนี่ย เดี๋ยวจะมากันอีกรอบ แล้วก็จะกลับมาเข้าแคนกันอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ผมก็ได้บันทึกแล้วนะ ว่าผมจะจำไว้ว่าผมจะไม่ทำหายแน่นอนนะครับ โอเค ขอบคุณครับ ไม่ว่างจริงนะ คือไม่มีเวลาเล่นนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ